สบายดีทุกคน นี่มื้อนี้สิย่างไส้แก่หมู ไส้หมูแก่พี่น้อง ไส้แก่มัน กับหูหมูทุกคน นี่สิย่างกินมื้อนี้ ไปจนเต็มหม้อทุกคน นี่แหละ ย่างกินกับตำบักหุ่งทุกคน นี่อันนี้ไส้แก่ เคิ่งกะละมัง ย่างกินแซ่บๆ มื้อนี้ทุกคนเอ้ย เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวย่างก่อนเนาะทุกคน หมักเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวสิไปย่างก่อนทุกคน สวัสดีครับ เบิดสู่ผู้สู่คนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บอีกคือเก่าทุกคน มา มา มื้อนี้ย่างหน้ากากหมูกับหูหมู แล้วก็ไส้แก่มันทุกคน นี่เฉพาะไส้แก่มันก็ประมาณ 6 โล 7 โลพี่น้อง อันนี้หูมัน หูกับหน้ากากพี่น้อง หูกับดังมันนี่ไหม อันนี้ก็น่าจะประมาณ 6 โลกว่า นี่พี่น้อง ย่างนี่แล้ว สองเตา ไปย่างนำกันพี่น้อง
ฮัลโหล
ย่างกินแซ่บๆ มื้อนี้ โอ้ ไหม้หมดแล้ว เดี๋ยวๆๆ ไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว คีบออกก่อน ไหม้ก่อนสุก ไหม้หมดแล้วทุกคน ไหม้หมดแล้ว นี่พี่น้อง หู ตอนบักใหญ่ทุกคนเอ้ย ป๊าโถทุกคน มาเด้อ มาแบ่งเอาไปกิน เพราะว่าเขาไปขายหมู อยู่ร้านขายหมูทุกคน วันอาทิตย์มื้อนี้เขามาเยี่ยมญาติพี่น้อง เอามาฝากเอามาต้อนแล้วก็มาย่างกินซุมแซวกัน กินให้เต็มที่เลยนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เต็มที่ไปเลย เฉพาะสองอย่างนี่ก็น่าจะประมาณ 10 กว่าโล อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วทุกคน ใส่กระเทียม ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่รสดี ใส่น้ำมันหอย ป๊าโถทุกคน โอ้ อันนี้ไหม้ ไหม้ละ ยังไหม้ก่อนสุก นี่ เห็นบ่ เห็นถาดบ่ทุกคน นี่ใส่ถาดนี่แหละ มื้อนี้กินแซ่บๆ มื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวย่างกันทุกคนเลย โอ้ อันนี้ไหม้ไว้เฮ้ย ไหม้ดำหมดเลยอะ
เดี๋ยวมากัดเลยกัดเลยไป
ฮะกัดเลย
ปาโทษทุกคน ฮ้อนก็ฮ้อน นี่ อันนี้เจ้าของหมูทุกคน เจ้าของหมูเขาเอาหมูมา มีหัวนำเด้ หัวนี่ก็หกเจ็ดหัวเขามานี่ เฉพาะไส้กับ
โอ้ มีหูมันอีก
ไส้กับหูกับหน้ากากมัน กับหัวนี่ น่าจะประมาณ 20 กว่าโลอะนะ ที่เขาเอามานี่ เอามาย่าง เอาแบ่งกันพี่น้อง
ใหม่หมดแล้ว
เอามาแบ่งกัน
โอ้ กิน
แบ่งกันกินอย่างละหน่อย มันบ่หน่อยได้นี่ หลายเติบทุกคน เออ พอเขาขายหมู ซ้ำสิกินหมูทุกคนเลย อันนี้สุกหรือยังวะ โอ้ ใหม่ทุกคนเอ้ย
มันก็ดำๆ นะ
นี่ เป็นตากินอยู่บ่ทุกคน ป๊าดโธ่ มันลุก อ่ะ ลองตัดดูดิ สุกยัง สุกหรือยัง สุกยัง ทำไมมันดำจัง
ดำแล้ว ไฟมันลุกเนาะ
ไฟแรง
ไฟมันแรงอะ ไหม้ก่อนสุกอะ
ไฟแรง
เนี่ย อันเนี้ยน่าจะสุกแล้วเนี่ย
มันยังไม่สุก
อันนี้สุกแล้ว
ไม่อะ
ยังใช่ไหม
ยัง
ยัง ยัง ยัง เอามาอีกก่อน เนี่ย ยังแดงอยู่
มาแล้วแหละ
ไม่ได้หมอครับ แล้วก็ทานช่วยนะ
ย่างให้สุกๆ ก่อน
ทีตัวที
อ๋อ เลย
5 นาที
ได้แล้ว เดี๋ยวนี้
เอาไปย่างอีก นี่มาแปะเนี่ย
นี่ อ๋อ ปลาอะไรกันนะ
เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ทุกคน เบิ่งกันไปยาวๆ
ซื้อน้ำแดงนะเคียวมาแล้ว พี่น้องเอ้ย มีตาบ่
ย่างกินแซ่บๆ หมดนี้ทุกคนเลย อันนี้มีแต่ไส้แก่นี่ ไส้แก่ ย่างแซ่บแล้วทุกคน บางคนก็ว่าบ่กินมันกุยว่าซั่น มันบ่ได้กุยแล้ว คันเฮ็ดดีๆ นะ
เฮ็ดดีๆ มันก็
เฮ็ดดีๆ นี่แซ่บ มันสิกรอบนุ่ม มันบ่เหนียวเด้ทุกคน
อ้าว ทำไมไม่เอาลงนี่
เอาล้าง ใส่เกลือล้างดีๆ ล้างสองสามน้ำ มาแล้วก็หมัก ต้องย่างใจเย็นๆ ทุกคน เพราะว่ามันมัน ลุกแล้ว ลุกแล้ว โอ้ ควันอุดควันเอาทุกคน ควันอุดควันเอา โอ้แต่สะอ่อนมาทุกคน คนเดียวยกนี่นักเป็นนักนี่ เครื่องกระมัง แต่สะอ่อนอีหลี
เนี่ยสะออน
ยามลายก็ลายคักอีหลีหรอยามบ่มีก็บ่มีอีหลีหรอพี่น้องเอ้ย
สะออนสะออนมันลมพัดเอออันมัน
เออ นี่ทุกคนเอาไปกินนี่กินกับส้มตำนี่
ได้
อืม อืม
มาหลายคนนะทุกคน
พี่นั่งที่ก่อนละ
พอเขาอยู่ตลาดปากน้ำขายหมู ไม่ได้มาหลายอาทิตย์เลย ประมาณ2 อาทิตย์แล้วเนาะไม่ได้มาเนี่ย ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว อันนี้น่าจะสุกแล้วอ่ะ
ย่างหัวหมูโต๊ะ เอาดิ
แต่จะที่เดียวอ๋อ
ดูได้จะที่ได้เลย
โอ้หลายครับทุกคนเลยอันนี้หน้ากาก หูก็ย่างแล้วเนี่ยหูก็หน้ากาก แต่ว่าหน้ากากนี่ก็แซ่บเพื่อน เวลาเขายำมันจะหนังกึดกึดกึดทุกคน
มันเนี่ยแขวน
แซ่บ
คือนี่คืออะไรคือเบี้ยดอดิ
แขวนคือดีเดี๋ยว
อันนี้ย่างใส่ก่อน ย่างสลับกัน ทั้งหูทั้งใส่ โอ้กินให้มันสะใจเลยมื้อนี้นี่กินให้มันสะใจเลยทุกคนเลย
เอาเรา
อย่างเรื่องๆทุกคนเลย
มาทั้งที่
นี่เอาว่าจากชิ้นนี่ทุกคน
จริงๆนะคือ
ไปเลยที่แขวน
อ่ะ
ไม่ไปที่แขวน
เราลูกนะดูแต่วันแล้วบูละเขาบุกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ก็เต้นไปนะ
เดี๋ยว
โอ้หลายคัก หน่อย3-4อย่างมื้อนี้ อย่างจนเหือแตกเหือแตนหมดเลยทุกคนเลย
เดี๋ยวตาคนตัวน่ะโอ้ยนะ เดี๋ยวตาคนตัว
เดี๋ยวจะมาถอดไปไอ้นั่น
เลยนี่มันเลยเลยว่าคือซะ ตีแกก็มีอ้อยลุลุมั้ง
นี่ทีมงานทุกคน หลายคนเนี่ยทีม
เนี่ยมาละ
นี่ทีมงานเฮา แหม ทีมงานหลายคนนะทุกคน กินสะใจไปเลยแล้วมื้อนี้
เต็มที่เลย
เต็มที่ กินจนบ่อยากแล้วทุกคนเลย สุกยังอันนี้สุกยัง
ขอบคุณว่าก่อนเลย
เราเบสเมียได้ก็เอาอะไรยี่
ดูอ้อยแล้วเนี่ยว่าเลย
ทำไมได้พี่บีเนี่ย
เออมันลุกอะดิ
หมูจากแอฟริกา
มันลุกอะดิ
มายี่เกลือกูหลวงนี่มัน
ตี Oh my god.
ขณะปัจจุบันกี่ทีมนะหากันแล้วบาเดีย
โอ้สุดยอดทุกคน อย่างนี่ เอาให้เต็มที่ไปเลยเหือแตกเหือแตน
ฮัดไปดูได้กี่ทีบ้างไม่ไปเรื่อยอย่างเดียวไป
สุดยอดเลย
กูกันเลยนะ
จะกี่บอกกี่อยู่แล้วนะ บ้าดิบ้า
นี่อันนี้จมูก
บ้าน้ำจี้เนี่ยนอกแค่บ้าบ้าเดิน
ดังมันทุกคน ดังมัน
นอกดูอยู่
นี่แหละดี ที่บ้านเนี่ย
แค่บ้าบ้าเดินขนาดเพื่อนมันกับแบบเมื่อ
มีมาใหม่ดิชิ้นเลย เออว่าคนมีตัวเนี่ยพอดี ที่มาใหม่ มีตัวเนี่ยพอ
บางแกเบิ่งทุกคน นี่ สุดยอดวะเจ้าวะ นี่ อันนี้กำลังย่าง นี่ตัวอย่างสุกแล้วทุกคนเด้ นี่ เต็มถาด นี่ทุกคน เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเลยเด้อทุกคน เอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะ สวัสดีครับสบายดี บาย